สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮากะไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปโคกไปห้วยอีกแล้ว ไปหาหน่อไม้กับหลานกับลูกสาว สบายดีแน่
สบายดีป้าลุง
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 ย่างไปเลย เอาหน่อไม้มาต้มจ้ำแจ่ว เฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บๆเนาะพี่น้อง จิ้มกับต้มหน่อไม้ แกงน่ะบ่อยากละพี่น้องเอ้ย กินหลายแล้วก็บ่อยาก ไปกินต้มจ้ำแจ่วบัดนี้ ถ้าไปติดตามชมเลยเนาะพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ลงมาฮอดห้วยแล้วพี่น้อง กำลังสิเอาหน่อไม้ เด็กๆกะขุดหัวซีดินไปนำ เด็กๆกะได้ น้องน้ำมนต์กับน้องหล้าน้อย น้ำมนต์กับหล้าน้อยกำลังขุด น้องเรืองผัดกำลังเอาหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้กะคนหาหลายกะอยากอึด เขาเจ้าหาวานนี่ มันอยากอึดแล้วพี่น้องเอ้ย มันขึ้นเหี่ยวแล้วเนาะ เพื่อเมือสิได้ส่ำใด เอามาสี่ห้ากอ มาก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย ลงมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เตรียมการส้อมใส่กะต่าบัดนี้
มาแล้ว
ส้อมหน่อไม้พี่น้อง เลาะมาบักไกลแหละ มันอึดมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย คนหาหลาย เขาเจ้าหามื้อวานนี้ บ่ค่อยมีมื้อนี้ มีแต่ต้นน้อยๆ หน่อไม้ก็ได้
เสียมเสีย โทรศัพท์เสีย เสียมเสีย
เสียมเสีย หลานสาวกับพี่น้อง แต่ก็ว่าโทรศัพท์เสีย เพราะว่าโทรศัพท์เสียก็บ่จัก เพราะเสียมเสีย เพราะ
สมหน่อไม้พี่น้อง
สองไม้พี่น้อง ให้ร้านเป็นมือกล้องให้ ถ่ายกันมัน ว้าว
มือกองตกน้ำผัง
เกือบจะว่าต้องตะพัง ไปให้พี่น้องเบิ่งนะกว่า นั่งคอนพี่น้องเอ้ยคอนพาหัก เด็กบุดินน้ำ คือสมัยตะกี้เนาะเฮากะเนาะ
อืม
เป็นเด็กน้อยก็โบ้ยมากแท้ๆกับน้ำนี่
คุณแล้ววางหมกซองคุณแล้ว ตะกี้มันมีเครือนะ
เออ จมหน่อไม้ เต็มตาจังเมื่อพี่น้องเลย เพื่อเลาะขึ้นไปปูน หอดเทียงเถามากเนาะ
อืม
ขึ้นเมื่อเลย
เอามา
ตามส้มพี่น้องว่าเมื่อสิเต็มตาหรือบ่เนาะเพื่อเมื่อนี่ พี่น้อง เจอของแซ่บ เจอของแซ่บพี่น้อง แมงแคงขาปง ขัวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้
ตำป่น
สิได้มันเบิด
จับจับป้าสิเอา
ค่ะเพิ่นเอาแมงแคงกะ
เสียงจุก
อย่างไวเลย
จุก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 
มันไต่นี่
มันทันเป็นปีกพี่น้องเอ้ย มันบ่บินคันตัวบินแล้วเอามันบ่แพ้ มันแตกบุญแล้วไป
ปุ่มหนึ่งก็อยู่เทิงพุ้น
เอาฮุบฮุบฮุบ
บ่เห็นสัก
มันสิบ่ไต่ออกบ่
ไต่แล้ว
กินตัวนี้ แซ่บพี่น้องเอ้ย เอามาไหม้พร้อมมัน
มันก็กันยังค่ากออยู่
แม่กินมันก่อนนะแม่ ไม่ใช่ไม่แข็งหรอกแหละ เอาเลย
เบิ่งสาว พร ทิพย์เพิ่นสิเกาะหน่อไม้
มีแต่ร้านเกาะเบิ่ง ปะสิเกาะเบิ่งกันนะ โอ้ย เกาะบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อ่ะ จับเด้อ จับดีๆ
โอ๊ย บ่ได้บ่ได้ แต่สิเอาแบบใด ตัวนี้บ่วางนี้บ่ ทำไมอันบักใหญ่นะพี่น้องบ่ได้นี่เสียดายเลย มันอยู่ที่ความพยายามนะ ฮะ แน่ เห็นบ่พี่น้อง ความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หัน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
แม่นบ่เลย เบิ่งพี่น้อง
มันจับเสียเรื่องไม่แค่จับเสียจ้ะ
อ๋อมันสิได้บ่พี่น้อง
ทางปลายมันทางปลายมัน
ไหนเรื่อง จับแค่เสียจะไหนเรื่องให้
ใช้ เออ
รุ่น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 พี่น้อง สิได้หรือสิตกกลางกอ
เอาไปขัวกินบ่เดี๋ยว เอามาขัวกินแม่
เย้
เติมลงมาอันบักใหญ่
แม่เอามาขัวกินบ่แม่แกง
ชายโยชายโย
เอาเสียมมาบัดนี้
เอามาขอเอาขัวกินบ่เนี่ย
ใช้ตัวได้อีกบาท
หิวข้าว
ซับบัดนี้
เอามาเสียมมาบาท งัดทั้งงัดทั้งงัด ตักเลยบัด หลานสาวเพิ่นเป็นผู้เอาหน่อไม้พี่น้องข่อยเป็นผู้สมน้ำก้น ขุดหัวสีดินไปนำ ซ่อมหน่อไม้ไปนำ
แต่นงามงามไป
ได้นางตัวเทิงเลย
เออค่ะ
ก็เดียวพี่น้องเอาลงมาแล้วเลย เดี๋ยวไปติดตามชมอีกว่าเฮาหามาโฮมไว้มันสิหลายส่ำใดเนาะ มาเพาะหน่อไม้บัดสิเมื่อแล้วพี่น้องบัดมันสิเต็มตาแล้วพอมาเพาะหน่อไม้หลาย
ไม่แข็งนะ
ป้า ไปเบิดเลย
เก็บเก็บ
พี่น้องของแซ่บเข้าไปจนเบิด แม่งแข้ง จะสิเต็มตาแล้วพี่น้องเอ้ยมาเพาะหน่อไม้ซ้ำท้าย โอ้ย มันสะอาดเนาะ ถ้าแม่นลงมาว่างนี่เมื่อแต่เฮิง ไปเลาะแต่ใต้ผู้ขึ้นมาเนาะ ไปใต้แล้วบ่มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเขาหาหลายอยู่ใต้นะ มีแต่บ่อนเขาปอก มาแถวนี้ผัดพอได้อยู่ แถววังใกล้ๆนาปลาเมานี่ ไม้หลายแถวนี้คนบ่ค่อยหา
อันนี้แม่
ของบ้านเฮาบ่ค่อยมีไผลงมาหาเนาะ
อันนี้ว่าแม่หน้าประมาณนะ
ผู้
บุ
ย่างไปอีกหน่อยหนึ่งก็ฮอด ลูกสาวก็เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นหิวข้าวแหละ บ่ได้ว่าแต่หิวแต่ลูกนี่หิวเบิดคุคน สิเอาหน่อไม้เมื่อได้อยู่บ่บัดนี้ พี่น้องเอ้ยข้อยสิเอาหน่อไม้เมื่อได้อยู่บ่ข้อยคือหิวข้าวแท้ ผู้ใดอันใจดีกะ ผากข้าวมาให้กินเนี่ยเด้อ <laughs> หิวข้าวอยู่ป่าหน่อไม้แหละ <laughs> สิเมื่อบ่ได้แล้วหิวแห้ง พายกระตากะสิบ่ขึ้นแหละ มานั่งปอกหน่อไม้เอาแห้งก่อน บาดเมื่อสิเฮ็ดแนวใดเนาะเมื่อเนาะ <laughs> พายผู้เดียวน่ะบ่รอด ต้องหาม
มาให้เอื่อย
เพราะว่ามันเมื่อยหิวข้าวปานนั้นเด้ ว่าถือเสียมอันหนึ่งกับขอเกาะ แม่สิหามหน่อไม้กับเอื้อย ย่านบ่ฮอดเตียงเฒ่ามากหรอก
โอ้ย
ออกไปนี่ก็เมื่อแล้วนี่ เมื่อแล้ว เมื่อหวังเที่ยงปลาเมานี่
คันอยากเลาะอีกก็ห่วย
บายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่แม่หลังก็มาเบิ่งเขาเจ้าหาหน่อไม้เนาะ
เพิ่น
เขามาลงเพนพี่น้อง
มาลงเพลเพิ่นว่า
ยังไม่เคียงเลยมาหลินนำ
เฮ็ด อันนั้นก็เฮ็ดน้ำหวานไปแจก
เห็ดหวาน
จ้า
บ่
ไปย่อเขาเจ้ามันไปแจกดอก
ไปย่อเขาเจ้า
<laughs> คันแจกคือสิแจกเบิดบ้านเนาะ <laughs> ไปย่อเขาเจ้าเขาเจ้าเห็ดอัน
ไปย่อ
เห็ดอิหยังก็
เป็นบันได
บันไดวัด เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเฮ็ดอันห้องน้ำของแกจะได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
กุฏิ
ห้องน้ำมันศาลากลางบ้านทางนี้เด้ ลงไปกับแม่บี้สองคน
มันขี้เหนียวใส่ตา
เป็นเฮ็ดบันไดวัดบ่
โดย
มันขี้เหนียวใส่ตา
เฮาก็บ่ได้ลงไปเบิ่งเลย บ่ลงไปเฮ็ดน่ะ
มามื้อเช้านี้เนาะชวนเพิ่นสิไปหาหน่อไม้เลยเนาะมาชวนเพิ่น ชวนสาวพรทิพย์
ขอพัด ก็เลยมีแผนไปหาหน่อไม้แล้วก็เลยบ่ได้อยู่นำเพิ่นเลยพี่น้อง
เฮ็ดลูกละมันเหม็นเด้
เดี๋ยวมื้อหน้าว่า
ของชวนกันชวนกันแต่มื้อวานว่าสิไปหาหน่อไม้มื้อนี้
บ่เขาเจ้าว่าคันฝนตกก็สิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะมันก็เลยอันคุยกันบ่ลงโตเนาะ
เอ อ
มันก็เลยบ่ได้อัน ขนาด แบบจู่โจมเลย
เทใส่กระซ้ำเด้อ
เฮาน่ะส่ำนี่นะเฮามักแกงส่ำนี่เฮาบ่ถูกได้
แล้วมันไปเบิดละชูบางแข้งนี่
แกงหน่อไม้นะ
เรือมันสิทีได้บ่วะ
ปอกเลยสิบ่ถูก
มันแข้งไปเบิดแล้ว
ว่า
จังไปว่า
มื้อหาหน่อไม้ไหลแกงบ่เฮ้ย
<laughs> หาอยู่ไส
จังหวะนี้เนาะ หาหน่อไม้ไหลมาแกงยอเขาเจ้าบ่
พี่น้อง สิมาแบ่งกันกับน้องเรือง มาฮอดนี่กะจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้า ขอบพระคุณหลายๆ ฝากกดกระดิ่งนำ
อย่าผ่า
จั่งใดกะขอให้ผ่านพ้นจากพยาธิโควิดไวๆ เด้อ อยู่ไสก็แล้วแต่ อยู่ไทย ต่างประเทศ ลาวเฮา
เบิ่ง กูสิจ้ำแจ่ว
สุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุคน
สอติ
อายุมั่นขวัญยืน สบายดี